แปลงใหญ่พริกบ้านจานลาน ตั้งอยู่ในตำบลจานลาน อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นโครงการที่มีการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ เพื่อส่งเสริมการเกษตรและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ โดยมีการรวมกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกพริก เพื่อสร้างความเข้มแข็งในอาชีพและการตลาด ปัจจุบันกลุ่มพริกแปลงใหญ่พริกจานลาน มีสมาชิก 80 ราย มีพื้นที่ปลูก 80 ไร่ และมีผลผลิตเฉลี่ย 3,000-4,000 กิโลกรัมต่อไร่ การดำเนินงานและการสนับสนุน โครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญ รวมถึงการร่วมมือกับบริษัทต่างๆ เช่น แมคโคร เพื่อช่วยในการตลาดและการจัดจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร นอกจากนี้ยังมีการติดตามและนิเทศงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คุณภาพและความปลอดภัย เกษตรกรในแปลงใหญ่พริกบ้านจานลาน มุ่งมั่นในการผลิตพริกที่มีคุณภาพดี ปลอดภัยจากสารเคมี เพื่อให้ผู้บริโภคมั่นใจในความสดใหม่และความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ การปลูกพริกในพื้นที่นี้มีการใช้เทคโนโลยีและวิธีการที่ทันสมัย เพื่อเพิ่มผลผลิตและคุณภาพของพริกที่ปลูก ปัจจุบันกลุ่มพริกแปลงใหญ่พริกจานลาน มีสมาชิก 80 ราย ซึ่งได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP ทุกราย การพัฒนาและอนาคต เกษตรกรในบ้านจานลานยังมีการเตรียมความพร้อมสำหรับการแปรรูปพริกเป็นผลิตภัณฑ์อื่น ๆ เพื่อเพิ่มมูลค่าและสร้างรายได้ในช่วงที่ไม่มีการเก็บเกี่ยวพริก การพัฒนานี้จะช่วยให้เกษตรกรสามารถสร้างรายได้อย่างยั่งยืนและลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาผลผลิตเพียงอย่างเดียว สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 11 หวังว่า พริกสามารถส่งเสริมการแปรรูปให้เป็นสินค้าเกษตรสร้างมูลค่า สร้างรายได้ ลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาผลผลิตเพียงอย่างเดียว เพื่อแก้ไขราคาตกต่ำได้ต่อไป